สวัสดีครับ กลับมาพบกับโครงการ Active Learner ซึ่งว่างเว้นห่างหายกับนักศึกษาไปประมาณเกือบปีกว่าๆนะครับ วันนี้ที่ผมจะเข้ามาเสนอหรือชวนคุยก็คือเป็นเรื่องเทคนิคการบริหารเวลานะครับ หรือภาษาอังกฤษ จะเรียกว่า Time Management นะครับ Time คือเวลา Management คือการบริหารทำไมเราต้องบริหารเวลา เวลาบริหารได้ด้วยหรือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในอีกไม่กี่อึดใจนี้ หัวข้อที่จะพูดถึงในวันนี้ครับ ผมพูดถึง สาม หัวข้อนะครับ ก็หัวข้อแรกนะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าทำไมเราต้องบริหารเวลานะครับ บริหารไปทำไม สอง เทคนิคการบริหารเวลามันจะมีเทคนิคนะครับ มีวิธีการ เพราะว่าการบริหารเวลาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็ค่อนข้างใช้ยากเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ อันนี้ทุกคนเป็นผมขี้เกียจ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาความขี้เกียจ เรามีเทคนิคการต่อสู้หรือการวางแผนการสู้กับความขี้เกียจในใจเรา หรือในกมลของเราได้อย่างไรนะครับ เติมเอาเองนะครับ หลังกมล เทคนิคเดี๋ยวนะครับ การทำไมต้องบริหารเวลา เวลามีจำกัดนะครับ สังเกตจากภาษาอังกฤษนะครับ ถ้า เราตีความหรือเราแปลจริงๆนะครับ มันอ่านว่า time is money เวลาเป็นเงินเป็นทองใช่ไหมครับ ใครที่บริหารเวลาได้ดีนะครับ ท้ายสุดแล้วก็จะบริหารเงิน คือจะมีเงินมีทอง อันนี้ถ้าเกิดว่าตามคอนเซ็ปต์ในรูปนะครับ จัดการเวลาได้ดี จัดการตัวเองได้ดี เงินก็จะไหลมาเทมา อันนี้เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราเอาเวลาของเราไปทำงานเพื่อเงินนะครับ เรามีเวลาจำกัดทุกคน มีเวลาหนึ่งวันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเฉพาะเจาะจงที่นักศึกษา ซึ่งตอนนี้ผ่านการสอบกลางภาคไปแล้วนะครับ ก็ผมเข้าใจหัวอกของคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรกนะครับ เราเหลืออีกเจ็ดสัปดาห์ในการสอบปลายภาคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลายังไง จะบริหารเวลายังไงนะครับ เพื่อคะแนนที่ดีที่สุดตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเงินละนะครับ เป็นเรื่องคะแนน ถ้าบริหารเวลาได้ดี เราก็จะมีความสุข นอนเต็มอิ่ม เที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนได้ แถมยังมีเวลาเตรียมสอบนะครับ นี่คือข้อดีของการบริหารเวลา เป็นนะครับ ก็เราจะเรียนรู้การจัดระบบในการดำเนินชีวิตนะครับ คือการบริหารเวลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการ สร้างระบบการตัดสินใจนะครับ สิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำหลัง สิ่งใดไม่ควรทำนะครับ ก็มันก็ต้องการจัดการเวลาส่วนหนึ่งนะครับ มีคนบอกว่าการจัดการเวลาไม่ได้จัดการเวลาครับ แต่เป็นการจัดการว่าเราจะเลือก ให้สิ่งไหนมาอยู่ในชีวิต เลือกให้สิ่งไหนออกไปจากชีวิต หรือสิ่งที่อยู่ในชีวิตแล้วเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งไหนมากกว่านะครับ สิ่งไหนควรได้ความสำคัญรองๆไป คุณสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเรื่องใดก็ตามคุณนักศึกษาหรือพวกเราหรืออาจารย์หรือใครก็ตามเจ้าหน้าที่ ผมว่าพวกเราเคยประสบกับภาวะยุ่งมาก ในการทำงาน แต่ต่อให้เรายุ่งแค่ไหน ทำงานสายตัวแทบขาดแค่ไหน เราก็ยัง แปรงฟัน หรือใครไม่แปรงฟัน เราก็ยังเข้าห้องน้ำเราก็ยังปัสสาวะนะครับ ถามว่าเวลาวันที่เรายุ่งมากๆเนี่ยทำไมเราถึงปัสสาวะได้ทำไมเราถึงแปรงฟันได้ ก็เพราะว่าการปัสสาวะมันสำคัญไงครับ เรายุ่งแค่ไหนเราเลยยังมีเวลาไปปัสสาวะ เราเลยมีเวลาไปอุจจาระ เรามีเวลากินข้าวเห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องสำคัญ เรามีเวลาแปรงฟัน เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญครับ ต่อให้เรายุ่งแค่ไหน เราก็เจียดเวลามาได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้น นักศึกษาอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการชวนคนนู้นคนนี้คุยชวนคนนู้นคนนี้ไปนัดเจอ แล้วเขาบอกว่าไม่มีเวลา คุณอย่าไปเชื่อ เขาไม่ได้มีเวลา คุณแค่ไม่สำคัญมากพอให้เขามาหาคุณ แค่นั้นเองนะฮะ ต่อไปนะครับ คือการจัดการเวลาเนี่ยมันยังเป็นการสร้างระเบียบวินัยในตัวเอง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่เราไม่อยากทำแต่เราต้องทำให้เสร็จนะครับ มันเป็นการสร้างวินัย วินัยคืออะไร วินัยคือการบังคับความสามารถในการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำแม้ว่าวันนั้นจะไม่อยากทำนี่คือวินัยครับ ทำไมนักศึกษาบางคนเรียนจบเร็ว ทำไมนักศึกษาบางคนเรียนหลายปีเพื่อความรู้จะได้แม่นแน่นขึ้น เพราะว่าวินัยต่างกัน โอเคนะครับอันนี้จากภาพที่เราเห็นนะครับ Dreams get you started Discipline keeps you going คือความฝันเนี่ย ถ้าคุณมีฝัน ไม่ได้นอนต่อนะ ฝันเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จะนำพาให้คุณเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เช่น ถ้าอยากจะรวยหนึ่งล้าน ความฝันก็เริ่มหยอดกระปุกเริ่มที่หนึ่งบาท นะ แต่ไม่รู้จะไปไวแค่ไหน ส่วนวินัยครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณไปถึงฝั่งฝันนะครับ โอเค ถ้าเราบริหารเวลานะครับ เราจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นบริหารเวลานะ ก็นี่ครับเป็นผู้ที่เป็นตัวอย่างในการบริหารเวลาดีหรือไม่ดีลองคิดเอาเองนะครับ สามารถเรียนรู้ได้มากขึ้น สามารถหารายได้ได้มากขึ้น สามารถทำงานได้ดีขึ้น เพราะบริหารเวลาเป็น ไม่ใช่ว่าไปเร่งทำนาทีสุดท้ายนะ อย่างอย่างงานที่สมมติว่าอาจารย์สั่ง สมมติสั่งให้เวลาสี่สัปดาห์ แต่คุณไปเร่งทำเอาคืนสุดท้าย โอ้โห เผางาน มันไม่อาจจะไม่ดีอะครับ เพราะว่าคุณจะต้องสู้กับความกดดันว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จ แต่ถ้าคุณทยอยทำตั้งแต่วันแรกที่สั่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ คุณจะสบายใจครับ พอสบายใจปุ๊บงานก็ไม่เครียด พอไม่เครียดปุ๊บงานมันก็ดีนะครับ ทีนี้ผมพูดถึงเรื่องการบริหารเวลา คนที่บริหารเวลาได้ดีจริงๆเนี่ย อาจจะบริหารเวลาในการอ่านหนังสือได้ดี แล้วยังมีเวลาไปทำงานหาเงินได้ด้วย เห็นไหมครับ มีเงิน มีคะแนนที่ดี ยกระดับคุณภาพชีวิต ผมเคยได้ยินมานะ นักศึกษาเรานี่แหละ น่าจะปีสี่มั้ง เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ นะครับ ทำงานไปด้วยครับ แสดงว่าบริหารเวลาสุดยอดมากนะฮะ โอเคพอบริหารเวลาได้มันก็จะไม่เครียด ส่วนคนที่เครียดคือคนที่บริหารเวลาไม่ได้ มันอาจจะจริงกันนักศึกษาเราหรือเปล่าเพราะผมเห็นบางคนบริหารเวลาไม่ได้ก็ไม่เห็นจะเครียดเลยยังยิ้มอยู่ เอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องส่งงานนะครับหรือต้องใช้หนี้ตามเวลาแล้วคุณบริหารเวลาได้ความเครียดมันจะลดลงนะครับก็ เครียดอะไรเผางานอ่านหนังสือไม่ทันนะครับบริหารเวลาไม่เป็นมันเกิดจากความขี้เกียจเกิดจากการผัดวันประกันพรุ่งผัด ไม่มีลอลิงผัดเหมือนกับผัด ผัดคะน้านะครับไม่มีลอลิงนะผัดวันประกันพรุ่งคือโอ้ยวันนี้ยังไม่ทำทำพรุ่งนี้แล้วกัน ผมมีเทคนิคนะว่าทำยังไงจะบริหารเวลาได้ทำยังไงจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าเทคนิคมันคืออะไรเทคนิคการบริหารเวลานะครับคือการจัดการสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เคยรู้สึกว่าไม่มีเวลาไหมหรือไม่มีคือไม่อยากทำอ่ะ คุณก็ต้องทันทีที่คุณไม่อยากทำอะไรอ่ะคุณต้องทำทันทีครับอย่าทิ้งเวลาไว้เกินยี่สิบวิ ถ้าได้งานมอบหมายมาแล้วคุณทิ้งเวลาไว้ยี่สิบวิ มนุษย์เรามันมีสังครับมันจะหาเหตุผลที่จะไม่ทำ สามสี่ห้าพอเหตุผลมันครบห้าข้อปุ๊บอาจจะเป็นเหตุผลไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะมันก็จะไม่ทำเพราะฉะนั้นเวลามีงานอย่าให้เวลาตัวเองมีเหตุผลที่จะไม่ทำคุณต้องลงมือเอาตัวเองไปทำทันทียกตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือ สมมุติว่าผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้าลุกขึ้นมาอ่านหนังสือนาฬิกาปลุกดังขึ้นปุ๊บ ดังเปร่งผมต้องกระเด้งขึ้นมาจากเตียงทันทีครับอย่านอนแช่สักสามสิบวิ เพราะถ้านอนแช่อีกสามสิบวิมันจะมีเหตุผลโอ้ขอนอนต่อเถอะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกหนึ่งวันโอ้ยพรุ่งนี้ก็ได้เหตุผลมันจะมาเนาะ เสียงดังต้องกระโดดขึ้นมาทันทีครับจากนั้นทำยังไงต่อครับ ยังขี้เกียจใช่ไหมอ่ะหลอกตัวเองครับขอไปนั่งเขียนสักห้านาที ลองเขียนพอเขียนไปเรื่อยๆพอมันได้เริ่มขึ้นปุ๊บมันจะทำต่อครับเพราะว่าสมองมันไปละนะครับอันนี้เป็นเป็นทางแก้นะครับการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ จัดการว่าสิ่งไหนสำคัญในชีวิต อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดี เอากระดาษมาเขียนเลยว่าหนึ่งวันพรุ่งนี้สิ่งไหนสำคัญที่สุดเอาสามสิ่ง พรุ่งนี้สำคัญอะไรสำคัญที่สุด การออกกำลังกายสำคัญไหมถ้าสำคัญเอาไว้ที่หนึ่ง การกินข้าวสำคัญไหม สำคัญเอาไว้ที่สองกินข้าวกับออกกำลังกายเนี่ยสำคัญกว่ากันข้าวเช้า ออกกำลังกายสำคัญกว่าก็เอาไว้ที่หนึ่ง หรือถ้าวันพรุ่งนี้มีสอบนะครับการสอบอาจจะเอาไว้ที่หนึ่ง นี่ครับจัดเป็น list เลยนะครับให้เห็นความสำคัญนะครับ แต่บางคนนะเห็นความสำคัญกับการไปเที่ยวกลางคืนเอามา set priority ไว้ที่หนึ่งก็มีโอ้มันเรื่องของคุณนะคุณอยากทำแบบไหนคุณก็ทำแบบนั้นแสดงว่าคุณบริหารเวลาคือมีคนบอกว่าการบริหารเวลานะเราไม่ได้บริหารตัวเวลาแต่เราบริหารความสำคัญสิ่งไหนสำคัญสิ่งไหนไม่สำคัญนะฮะ นี่ครับเขียนไว้แบบนี้นะครับจัดการตัวเองจัดลำดับงานเขียนบันทึกก่อนนอนนะครับว่าทำอะไรบ้าง ก่อนนอนนะครับเขียนสามสิ่งที่จะทำในวันพรุ่งนี้ไว้ตั้งเป้าหมายว่าต้องทำให้เสร็จ เช่นอ่านหนังสือหนึ่งเล่มคุณจะอ่านว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องอ่านไปสักห้าหน้าเนี่ยต้องอ่านให้สำเร็จ วิธีที่สองนะครับวิธีลดช่วงเวลาที่เราเสียไปในแต่ละวันนะครับก็คือการเรียนในชั้นเรียนเนี่ยบางคนถนัดอ่านหนังสือบางคนไม่ถนัดก็ต้องเลือกวิธีการบริหารงานที่เราถนัดแล้วแต่จริตคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบอ่านหนังสือก็อ่านไป บางคนชอบอ่านหนังสือแล้วต้องบันทึกด้วยก็หาที่เงียบแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนบันทึกเขียนโน้ตย่อบางคนอ่านหนังสือแล้วแบบสามารถว่าอ่านในร้านดังเสียงดังๆได้ก็ไปหาร้านกาแฟนั่งทำแต่บางคนไม่ถนัดอ่านหนังสือเลยก็เปิด audio book ฟัง ทำนู่นทำนี่ก็ฟังไป อย่างนั้นนะครับคือเป็นการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนฟังได้หลายรอบอย่างเช่นตรงนี้ผมรัฐศาสตร์เบื้องต้นใช่ไหมเล่มนี้ของรามคำแหงขี้เกียจอ่านหนังสือเหรอ ลองฟังสิครับ YouTube ก็มี เปิดอัดใส่หูมันนั่นแหละทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ คือจุดอ่อนอย่างหนึ่งนะคือรอให้ deadline แล้วเราจะทำใช่ไหมอย่ารอให้ deadline มาครับ ต้องทำ ทำก่อน deadline เจ็ดวันงานต้องพร้อมไม่ใช่ว่าไปรอ deadline คืนสุดท้ายคุณจะเครียดมากนะครับไม่ดีนะความเครียดมันลดทอนประสิทธิภาพในการทำงานในการอ่านหนังสือด้วยนะครับ ต่อไปนะครับการสู้กับความขี้เกียจนะครับวิธีทำคือหลอกจิตใจตัวเองนะครับเช่นขี้เกียจออกกำลังกาย วิธีแก้นะครับคุณก็ต้อง บางคนนะเขาบอกว่าไปซื้อเสื้อผ้าชุดออกกำลังกายที่มันสวยอ่ะมาใส่แล้ว ส่องกระจกตัวเองพอใส่เรียบร้อยปุ๊บโอ๊ยไหนๆก็ใส่เสื้อผ้าแล้วเอาไปออกกำลังกายสักหน่อยดีกว่านี่ครับมันเป็นการหลอกตัวเองหรืออาจจะหลอกตัวเองว่าอ่ะไหนๆก็แต่งตัวแล้วออกไปเดินเล่นสักรอบดีไหมสัก สองนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพอตัวเองไปถึงจุดนั้นละโอ้โห กลับตัวก็ไม่ได้ครับต้องไปต่อไปเท่านั้นครับยังไงมันก็ต้องถึงนะครับเพราะว่ามันไปแล้วนะนี่คือการหลอกตัวเองครับขี้เกียจอ่านหนังสือทำยังไง อ่านจากง่ายไปหายาก สมมติหนังสือมีร้อยหน้า สอบปลายภาคเดือนหน้าก็ตั้งเป้าไว้สิครับอ่านวันละสิบหน้าหรืออ่านวันละห้าหน้า ทีละนิดแต่ต้องมีวินัยนะทีละห้าหน้า สี่สิบวัน สี่ห้าโอ้โหสองร้อยหน้ายี่สิบวันก็เสร็จแล้วนะครับ ขี้เกียจเขียนงานทำยังไงอ๋อตั้งเป้าว่าเขียนวันละสิบบรรทัดอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่สองหาแรงบันดาลใจ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่แบบโคตรขี้เกียจเลยแต่ว่าผมมีแรงบันดาลใจส่วนตัวครับผมไปดูชีวประวัติคนเก่งๆคนที่แบบเขาแพ้มาก่อนในชีวิต ตกต่ำมาก่อนแล้วเขามีวิธีฟื้นตัวกลับมายังไง อย่างคนนี้ ใครวะ โอมพาเทลนะครับเรียนคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ เออผมฟังประวัติเขาเหมือนกับว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนเกือบ เกือบถูกทายอ่ะแต่ระดับคือ เกือบถูกทายเพราะว่ามีแต่ร้องเพลงมีแต่ทำกิจกรรมเกรดเฉลี่ยไม่ถึงสองก็ช่วงนั้นก็ต้องระดับโอมนะคุณพ่อ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้อง คืออาจารย์คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ต้องเชิญผู้ปกครองมาพบ แล้วระดับคุณพ่อซึ่งเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต้องไปตะเวนหาคุยกับอาจารย์รัฐศาสตร์ว่าโอ้ทำยังไงลูกถึงจะแบบไม่ถูกทางคือโอมก็คงรู้สึกผิด ก็เลยตั้งปณิธานใหม่ว่าเฮ้ยรีเกรดเข้ามาใหม่จะทำให้เกรดได้ดีนะก็ทำได้เกรดเฉลี่ยก็สามจุดกว่า สามจุดหก สามจุดเจ็ดเลยนะถ้ามันตั้งใจจริงอันนี้ก็คือเราก็เห็นแรงบันดาลใจจากเขาเออบางครั้งคนเราที่มันขี้เกียจมันมันไม่ไม่ได้หมายความว่าเราโง่เพียงแต่ว่าเราอาจจะให้เวลามันไม่พอ ใส่ใจมันไม่พอนะครับอันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีแรงบันดาลใจที่สองอันนี้อาจจะเป็นสาวๆอยากเรียนกับอาจารย์หล่อๆอันนี้ก็ต้องหาเรียนเรียนกับอาจารย์ที่เราชอบนะครับหรือยังไงครับเป็นแรงบันดาลใจนาวินต้าใช่ไหมเศรษฐศาสตร์เพจเศรษฐศาสตร์มอเกษตรศาสตร์ ผมน่าจะเป็นรุ่นเพื่อนๆได้ยินว่าเพื่อนๆแบบไปแย่งกันโรงเรียนอันนี้ผมไม่แน่ใจมีแรงบันดาลใจมันก็อยากเรียนนะ โอเควิธีการจัดการภาวะผัดวันประกันพรุ่งทำยังไงหนึ่งทำทันทีครับคิดได้คุณอยากให้เวลาตัวเองมีข้อแก้ตัวทำเลยครับ ได้มากได้น้อยว่าอย่างเขียนไปสักหนึ่งบรรทัดนะ สองเนี่ย ตั้งเป้าหมายจากน้อยไปหามาก เนี่ยครับอย่าทำคืออย่าตั้งเป้าหมายมากๆไว้ก่อนเพราะว่าสมองจะมีข้ออ้างที่จะไม่ทำทำน้อยๆแล้วก็ทำต่อไปบ่อยๆรักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ จบครับการบริหารเวลาก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ